หลังจากที่ผมคลุกเคล้าเข้ากับไข่แล้วก็ตากแดดไว้แห้ง แห้งแล้วก็ตากน้ำค้าง ไว้อีกหนึ่งคืน แล้วก็สายๆมาผมก็ จะมาเก็บแล้วก็ นำเอาไปให้ไก่เลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปครับผม วันนี้ก็ มีเพื่อนๆสมาชิกใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ถามผมเข้ามาเยอะว่า ไก่ไม่กินข้าว ไก่กินข้าวน้อยผอม มีวิธีแก้ไขยังไง ผมก็เก็บวิธีแก้ไขของผมก็มาเริ่มจากอาหารที่ให้เขากินก่อน ก็คือ เราจะมาทำไงให้ข้าวข้าวที่เราให้เขากินเนี่ยมันน่ากิน แล้วก็ทำให้เขากินได้เยอะ กินง่ายกินได้เยอะ มันมีวิธีครับผม ก็วิธีนี้สามารถ ใช้กับไก่ที่ผอมไม่ค่อยกินข้าว ไม่ค่อยมีแรง แล้วก็ใช้กับไก่ที่เลี้ยงทำเนื้อทำตัวแล้วครับผม ไก่เลี้ยงทำเนื้อทำตัวเนี่ย ให้กินตัวนี้กำลังจะสุดยอดเลยครับผม กำลังจะดีไก่จะคึกครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำแล้วก็มาดูวัตถุดิบ ว่ามีอะไรบ้างครับผม ครับผมวัตถุดิบก็มีนี่ครับผมข้าวเปลือก แล้วก็ไข่ ไข่จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ แล้วก็ตะไคร้ครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการทำผมเลยแล้วกันครับผม ก่อนอื่นก็เอาข้าวมาล้างน้ำ ล้างน้ำสะอาด ครับผม เป็นน้ำประปาหรือว่าน้ำอะไรก็ได้ครับผม ล้างให้สะอาดเลย ล้างเอาคายเอาฝุ่นละอองเนี่ยออกให้หมด ล้างสักสามสี่น้ำครับผม จะเอาเม็ดลีบ เม็ดที่มันลีบ เม็ดที่มันสกปรกออก ทำการ ล้างให้สะอาดเลยครับผมเนี่ย ล้างให้สะอาดเลย ก็จะมาเอาเม็ดลีบออก เอาเม็ดลีบ เอาเม็ดลีบไปทิ้ง ที่มันลอยๆอยู่เนี่ยมันลีบครับผม เอาทิ้งให้หมด ขัดไปเลยครับผม ขัดไปเนี่ย ขัดเพื่อให้เอาคาย คายจากเม็ดเขาเนี่ยออก เวลาไก่กินมันจะกิน กินง่าย กินคล่อง มันจะไม่ติดคอเขา สูตรนี้เป็นสูตร สำหรับไก่ที่เลี้ยง ทำเนื้อทำตัวแล้ว ยิ่งดีครับผม แล้วก็ ให้นกเขากินก็ดีครับผม นกเขา ใครเลี้ยงนกเขาเนี่ยให้นกเขากินเนี่ย เขาจะขันดีมากเลย เขาจะสมบูรณ์แข็งแรงกินได้เยอะผม ล้างทำความสะอาด เททิ้งครับผม เทเอาฝุ่นละอองทิ้ง ทำแบบนี้สัก สามสี่รอบ เอาจนมันสะอาดครับผม หลังจากเราล้าง เอาเศษฝุ่นเศษละอองออกหมดแล้วก็ ไปก็จะมาขัดครับผม ขัดอีกรอบ ขัดก็ใช้นี่ครับผม ตะไคร้ ใช้ใบตะไคร้ ตะไคร้ที่เราใช้ทำอาหารนี่แหละ ตะไคร้ ใช้ใบเข้ามาขัด ใครจะขัดแบบแห้งก็ได้ หรือจะขัด เอ่อ คาน้ำก็ได้ครับผม มันจะทำให้ข้าวหอมครับผม ข้าวจะหอมแล้วก็ เม็ดเขาจะไม่สาก เม็ดจะไม่สาก มันจะลื่น หลังเราหลังจากเราขัดแบบนี้เสร็จแล้วก็ ให้เอาไปตากแดดครับผม ตากแดดจนข้าวแห้งครับผม ตากประมาณสัก เอ่อ สามสี่ชั่วโมงก็แห้งแล้วแหละ แล้วก็เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไป อันนี้แต่ส่วนผมผมจะล้างครับผม พอดีผมขี้เกียจมาเก็บเอ่อเศษเศษใบตะไคร้ออก ผมจะล้าง แต่คนไหนขยันเก็บออกก็ เก็บออกเอาก็ได้ แล้วก็ไปตากแห้งเลย มันจะทำให้ข้าวหอม หอมกลิ่นตะไคร้ มากขึ้น ถ้าเราล้างก็กลิ่นตะไคร้ก็จะจะอ่อนลง ครับ หลังจากนี้ผมก็จะเอาไปตากแดด ผึ่งลมผึ่งแดดไว้ในที่โล่ง รอเขาแห้งครับผม แล้วมาทำขั้นตอนต่อไป ครับ หลังจากที่ตากแดดไว้แห้งแล้วเราก็ เอามาทำขั้นตอนต่อไปครับผม นี่ครับผม ตากแดดไว้แห้งแล้ว ครับ หลังจากนี้ผมก็จะมาทำการตอกไข่ใส่ไปเลย ไข่ก็เป็นไข่ไก่ที่ผมเก็บมานี่แหละ เก็บ ไข่ที่ผมไม่ต้องการ ไม่ต้องการลูกเขาอะไรเงี้ย ผมก็เอามา ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผมใส่เปลือกไปเลยครับผม เพราะว่าในเปลือกเขาก็จะมีพวกแคลเซียม มีแคลเซียมที่เป็นประโยชน์อยู่ ผมก็ใส่ไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เปลือกไข่แล้วก็ บี้เขาให้ละเอียดเลยผม คลุกเคล้าไข่กับ ข้าวเปลือกให้เข้ากันนะผม เพราะว่าตัวตัวไข่เนี่ยมันจะไปเคลือบ เคลือบเมล็ดข้าวเปลือกไว้ ทำให้ข้าวเปลือกหอมแล้วก็เวลาไก่กินเข้าไปมันจะลื่นคอไม่ติดคอ แล้วก็จะหอม ไก่ที่เราเลี้ยงอยู่ผมทำเนื้อทำตัวอยู่เนี่ยถ้ากินตัวนี้ สุดยอดเลยครับผม บำรุงสุดยอดเลยหน้าแดงกระปี้กระเป๋า สมบูรณ์ เต็มที่ครับผม หลังจากนี้ผมจะไปตากแดดให้แห้งก็ สามสี่ ชั่วโมงเขาก็แห้งแล้วแหละแล้วก็ผมก็จะ ปล่อยไว้อีกหนึ่งคืนให้เขาตากน้ำค้างอีกหนึ่งคืนสูตรนี้ผมได้มาจากคนแก่ครับผมคนแก่ คนเฒ่าคนแก่ที่เขาเลี้ยงไก่มาแต่สมัยโบราณเขาก็ บอกผมมาอีกทีหนึ่งผมก็มาทำตามก็ได้ผลดีครับผมสำหรับไก่ที่ไม่ค่อยกินข้าวเบื่ออาหาร ก็ทำวิธีนี้ไก่ก็จะกินข้าวได้เยอะขึ้นทำให้เขาอยากกินข้าว เยอะขึ้นครับผม แล้วไก่ก็จะสมบูรณ์แข็งแรง นี่ครับผม หลังจากคลุกไข่แล้วอย่าลืมนะครับผมไปตากแดดให้แห้งแล้วก็ตากน้ำค้างไว้สักหนึ่งคืนแล้วก็มาให้ไก่กินได้เลยครับผม ก็จะนำไปตากแดดเลย ผมก็จะตากแดดไว้สัก สามสี่ ชั่วโมงให้แห้งแล้วก็ตากน้ำค้างไว้อีกหนึ่งคืนแล้วก็เอามาให้มาให้ไก่กินได้เลย ก็ ง่ายๆครับผมลองไปทำตามกันดูเพื่อนๆคนไหนที่ เลี้ยงไก่แล้วไก่ เบื่ออาหารไก่ไม่กินข้าวไก่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงไม่อ้วนเนี่ยลองทำสูตรนี้รับรองได้ผลครับผม ครับหลังจากที่ผม ตากแดดตากน้ำค้าง ไว้หนึ่งคืนแล้วผมก็จะมาเก็บแล้วก็เอาไปให้ไก่ได้เลย นี่ครับ หลังจากที่ผมคลุกเขาเข้ากับไข่แล้วก็ตากแดดไว้แห้ง แห้งแล้วก็ตากน้ำค้าง ไว้อีกหนึ่งคืน แล้วก็สายๆมาผมก็ จะมาเก็บแล้วก็ นำเอาไปให้ไก่เลยครับผม ครับหลังจากเสร็จแล้วผมจะเอาไปให้ไก่กินนะครับผม ตัวไหนที่ผอมๆหรือว่าตัวไหนที่เบื่ออาหารไม่ค่อยกินข้าวก็เอานี่เขากินเลยครับผม กินไม่มีเหลือครับผมให้เท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับผม ไก่ที่เบื่ออาหาร นี่ครับผมให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับผม ไก่ที่เบื่ออาหาร